ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือมาตามคำขอจนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนขอมานะครับเนาะว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าโหดๆนะครับและตั้งค่ามือถือทุกรุ่นนะครับเนาะย้ำนะครับว่าตั้งค่ามือถือทุกรุ่นเลยนะครับเนาะก็คือขอมาเยอะแยะมากมายนะครับผมรุ่นนู้นผมรุ่นนี้นะครับเนาะพี่ช่วยตั้งแยกให้หน่อยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จัดการให้ละกันนะครับพี่จะตั้งค่าแยกให้เป็นรุ่นๆไปนะครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ได้ทำการ test นะครับเนาะประมาณห้าวันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากว่าจะเก็บครบทุกรุ่นมาได้นะครับเนาะก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเอาโทรศัพท์นะครับเนาะมาโหลดเกมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการ test นะครับกว่าจะได้มานะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ากว่าจะออกเป็นคลิปนี้ได้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทำยากที่สุดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราต้องหามือถือทุกรุ่นนะครับเนาะก็คือมาตั้งค่าได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าทุกคนอย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับเนาะ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกของให้แบบฟรีๆละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มจากรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับรุ่นแรกนะครับก็เป็นทางด้านของ iPhone นะครับสำหรับ iPhone นะครับเนาะก็คือมอมรอบตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะแล้วก็กล้อง Red Dot นะครับตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับ scope สองตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับ scope สี่ตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะแล้วก็ทุกอย่างนะครับตั้งเป็นสองร้อยทั้งหมดนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่ iPhone ห้า นะครับจนถึง iPhone สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับก็จะประมาณเลยนะครับตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่าของ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยนะครับเนาะก็ให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ไปทำการ test มานะครับก็คือสำหรับ iPhone นะครับตั้งสูงไว้เข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับมือถือรุ่นนี้เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ มือถือรุ่นซัมซุงนะครับเนาะก็คือมอมรอบใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะกล้อง Red Dot ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสองใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับ scope คูณสี่ใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับใส่อยู่ที่หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใส่ตามนี้นะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับมือถือรุ่น Samsung นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นมือถือรุ่นนะครับเนาะ Oppo ได้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นรุ่น Oppo อยู่นะครับก็อันแรกใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะกล้อง Red Dot ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ scope คูณสองใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับเนาะแล้วก็ scope นะครับเนาะ sniper นะครับก็ใส่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มุมมองอิสระนะครับใส่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของมือถือรุ่น Oppo นะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะสำหรับรุ่น vivo นะครับเนาะก็คือสำหรับรุ่น vivo นะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเนาะอันที่สองใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับอันที่สามใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเนาะอันที่สี่ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับเนาะอันที่สี่ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับมือถือรุ่น vivo นะครับเนาะก็เป็น vivo ทุกรุ่นเลยนะครับเนาะที่ขึ้นชื่อว่า vivo นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อไปก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมือถือรุ่นหัวเว่ยนะครับเนาะสำหรับมือถือรุ่นหัวเว่ยนะครับเนาะอันแรกใส่ที่สองร้อยนะครับเนาะอันที่สองใส่ที่สองร้อยนะครับเนาะแล้วก็อันที่สามใส่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเนาะแล้วก็อันที่สี่ใส่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับเนาะแล้วก็อันที่ห้านะครับใส่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็ใส่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับมือถือรุ่นหัวเว่ยทุกรุ่นเลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้นะครับทุกคนและต่อมานะครับเนาะก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่แบบว่าพี่เล่นอยู่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมือถือรุ่น Infinix นะครับเนาะและเป็นมือถือรุ่นเดียวกับพี่ด้วยนะครับเนาะก็คืออันแรกใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับเนาะอันที่สองใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับเนาะแล้วก็อันที่สามใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะอันที่สี่ใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะแล้วก็อันที่ห้าใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะส่วนอันสุดท้ายใส่อยู่ที่สี่สิบสามเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับมือถือรุ่น Infinix ทุกรุ่นเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของรุ่น Redmi นะครับเนาะสำหรับ Redmi นะครับก็คือสองร้อยเกือบทั้งหมดนะครับเนาะส่วนอันสุดท้ายมีการเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับและจะออกมาดีมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับรุ่น Redmi นะครับพี่คิดว่ารุ่นนี้นะครับเนาะคนก็น่าจะใช้เยอะพอสมควรนะครับก็เลยแบบว่ายกมาให้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับเนาะก็พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถตั้งประมาณนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ มีเลสมี่แล้วนะครับเนาะก็คือต้องมีทางด้านของรุ่นเรียวมี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีทางด้านของรุ่นเรียวมีด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับมุมรอบใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot ใส่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสองใส่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็ scope คูณสี่ใส่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper ใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะแล้วก็มุมมองฉลาดใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรุ่นเรียวมี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะและรุ่นต่อไปก็ไม่ใช่รุ่นไหนนะครับเนาะเรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับเนาะก็คือแรงที่สุดแล้วในการเล่นเกมนะครับก็เป็นทางด้านของรุ่น อาร์ โอ จี นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันแรกนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะอันที่สองใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเนาะอันที่สามใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับเนาะอันที่สี่ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเนาะแล้วก็อันที่ห้าใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับใส่อยู่ที่แปดสิบสามเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของนะครับเนาะก็คือรุ่น อาร์ โอ จี นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมือถือทุกรุ่นนะครับที่แบบว่าตั้งค่านะครับเนาะแล้วก็การควบคุมนะครับเนาะสามารถตั้งค่าตามได้ทุกรุ่นเลยนะครับเนาะก็อันแรกนะครับให้เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองก็ให้แสดงเมื่อ scope อันที่สามให้เปิดอันที่สี่ให้เปิดอันที่ห้าให้เปิดอันที่หกให้เปิดอันที่เจ็ดให้เปิดอันที่แปดให้ปิดอันที่เก้าให้เปิดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็สามารถตั้งได้ตั้งแต่ iPhone จนถึง Android นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับเนาะและพี่อยากให้ทุกคนตั้งตามพี่อีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับมือถือคนไหนหน้าจอไม่ใหญ่มากนะครับตั้งอยู่ที่สี่สิบเก้านะครับมือถือคนไหนที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับให้ตั้งอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับคนไหนเล่น iPad นะครับตั้งอยู่ที่หกสิบเก้านะครับเนาะแต่พี่แนะนำที่สุดก็คือห้าสิบเก้านะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่จะแนะนำประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็กราฟิกนะครับเนาะก็ตั้งตามตัวจริงของมือถือแต่ละคนเลยนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นนะครับเนาะแล้วก็มือถือกลางๆนะครับน้องตั้งเป็นมาตรฐานหรือว่าราบลื่นนะครับส่วนมือถือแรงๆไปเลยนะครับก็สามารถตั้งเป็นขั้นสูงได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาบอกทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่ามีทุกรุ่นเท่าที่พี่จะหามาได้แล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นหลักๆที่ทุกคนใช้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนขอมาเยอะแยะมากมายนะครับพี่ก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับก็เลยทำไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่ารุ่นอะไรนะครับเนาะถ้าตรงกับรุ่นตัวเองก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะไม่ใช่ตั้งค่าของใครเลยนะครับก็คือพี่ไปทดสอบมาเองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้ตั้งค่ารุ่นอะไรนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้ด้วยหน่อยละกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่อยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าขาดรุ่นอะไรไปก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้ละกันนะครับเป็น อี พี หน้าละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย